Volt Alert รุ่น เอ็ม ดี หนึ่งสองหก ที่สามารถเช็คได้ทั้งแรงดันโชว์มันก็โชว์เป็นแสงกับเสียงนะครับวัดลำดับเฟสได้ โดยที่เราไม่ต้องไปหนีบที่ตัวแรงดันนะครับ สามารถแตะที่สายได้เลย เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับในแง่ของการตรวจวัดลำดับเฟส ถ้าเราเปิดแล้วเห็นเป็นสีเขียวอย่างเดียวเนี่ยนะครับก็คืออันนี้เป็นเป็น Volt Alert ธรรมดา นะครับเพราะนั้นถ้าเราแตะในจุดที่มันมีแรงดันไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันก็จะโชว์เป็นสีแดงนะครับพร้อมกับเสียง แบบที่ สอง การตรวจวัดหาลำดับเฟส วิธีการก็คือให้กดปุ่มลูกศรที่เป็นวงกลมเนี่ยนะครับกดหนึ่งครั้งนะ มันก็จะมีไฟเนี่ยสลับกันระหว่างเขียวกับส้ม เรา จิ้มไปที่เฟสที่เราคิดว่าเป็นเฟสหนึ่งก่อน ถ้าเราจิ้มเฟสอีกเฟสหนึ่งโชว์เป็นสีเขียว แปลว่าเฟสนั้นคือเฟสสองซึ่งถ้าถูกตามนี้มันจะขึ้นเป็นไฟเขียว เราได้ยินเสียงตึ๊บมัน memory ไว้แล้วว่าเนี่ยคือเฟส อันนี้เป็นวิธีการใช้ตัว phase sequence แบบปากกาวัดไฟ